สำบายดีพี่น้อง
ว่าสิบ่อาบน้ำได้มื้อนี้
อาสิบ่อาบน้ำ
บัดมาฮอดยามบ่บ่แม่น
ฮ้อนจังได๋จังฮ้อน
มันฮ้อน เขาว่าเฮ็ดหยังเขาว่าให้กดนี่ การใช้ลำเพลิน Official
ไปไสล่ะ คือมิดแท้
แต่โทรศัพท์ตัวหลักโทรศัพท์ตัว
ไปไสบุเห็นตะเกิดว้ายโอ้ยกำลังว่าสิลัก
โอ้ยเบิ่งผู้ต่ำเนี่ย
คือรุนแรงแท้
บ่ทันว่าหยังเด้ล่ะ
กำลังว่าสิลัก เจ้าของจังได๋จังจาดไว้แท้
อันนี้มันต้องเป็นโทรศัพท์เด็กน้อยมื้อนั้นโทรศัพท์มีอะไรเป็นไปบ่ได้ เห็นบ่ คันโทรศัพท์มีอะไรนี่เป็นไปบ่ได้
หวานแหววติ
จังซี่
แอบแบวแอบแบว
นี่ของผู้เฒ่ามันเป็นจังซี่เห็นบ่
แน่ๆ
นี่ของผู้เฒ่า
ของผู้เฒ่า17พุ่นเด้นั่นของผู้เฒ่า ธรรมดาพุ่นเด้ ยายไล่ พ่อยุทธว่าเจ้าเฒ่า พ่อยุทธว่าเจ้าเฒ่า
บ่เฒ่าธรรมดาเฒ่า เห็นรถเห็นลาก็จะไปเห็นหยังบุ่มเบิด
บ่ธรรมดา บ่เฒ่าธรรมดาเฒ่าเฒ่า
บุ่มเบิดเฒ่าจะห้อยยังไปคอไปทาง
มันเป็นไม้อัดซื่อๆเนาะ
ไม้อันนั้นหรือไม้อัน ไม้พะเลดไหม พะเลดพญามารเขาเนียบได้คือกันเห็นบ่
เอ้ยเฮ็ดดีเห็นบ่อันนั้น
ไปให้พญามารเฮ็ดแล้วยิ้มรักเลย
เห็นบ่อันนั้นละเฮ็ดโต๊ะใหม่นะ ไปย่างไป เอ้า ว่าสิลักจังได๋เจ้าของเพิ่นคือจาดไว้
ย่านบุญบ่สมดุลเจ้า ย่านผักกระเดา ขมขมบ่สมลาบไก่
เฒ่า
แม่นบ่น้อ เอาเห็นลงไป มักหลายเนาะแนวดำๆอะเนาะ
ขาก็เจ็บ
เอา เอา เอาบัดนี้เอา
โอ้ย ขาก็เจ็บพ่อขา
ฮู้แล้วว่าเจ็บ ฮู้แล้ว ฮู้แล้วว่าเจ็บย้อนหยัง ฮู้แล้วว่าเจ็บย้อนหยัง
ปลาเอาน้ำปลาแดก
นั่นเดี๋ยวอยู่ในถุงอะน่ะค้อนตอกอะน่ะ
โอ้ย
แบกค้อนจนขาจัง
โอ้ยหวาน โอ้ย
ตำบักหุ่งก็แต่บ่ทันได้ไปอาบน้ำแต่ว่าอาบน้ำแล้วบ่ทันได้แล้ว
อย่าว่าน้องอย่าว่าน้อง
บ่ทันได้ขวดออกจากโคกอยู่
อย่าว่าน้องอย่าว่าน้อง
บักพริกตำเป็นเม็ดจะว่าเป็นพริกผงแล้วตอนนี้ ปลาแดกก็จนว่าใส่เป็นน้ำประปาแล้ว
ป้าไผ
น้ำปลากระกายจะว่าเป็นน้ำโคก
ป้าน้องหวาน
กินไหมล่ะ
ปลา น้ำจะว่าเคิงโคก
บอกเลย
หนีกันนะไอ้กอบหนีกันนะ
สิบ่ได้เทใส่อันหมอ16นิ้วพุ่นบ่
เพราะว่ามันแบบประเดี๋ยวไร
โอ้เดี๋ยวหมักนาวให้มีหมักนาว
เอานี่เฮ็ดดินี่เฮ็ดดิ ขี่บ่ของ
แม่มันแสบหลาย
จะได้หน่อยได้ลื่นได้ปะนี่
เจ้าต้องเสื้อข่อยมันแสบหลาย แสบแล้วต้องเรียกโคกเรียกหวานเรียกโคกบ่
เรียกสาย
เครื่องโคกน้ำ
สมตำพาพยาสมต
ใส่บุ้งได้3เซนนี่
ำเมียกอบ
นอกนั้นมีแต่น้ำ
หนีกันนะ
พอน้ำจะว่าเครื่องโคก
ส้มตำโจ๊ะโจ๊ะ
น้ำปลาแดก
เห็นบอลน่ะมันกับ
ขวดหนึ่งจะว่าสิเบิดบ่
กินปลาแดกแค่น้ำเลย
เดี๋ยวเราเมื่อว่าต่ำเพราะสามเทียมันยังหนุ่ยเก่งเลย
เจ๋งเลย
หัวโลค่ะกินเลยหัวโล คนรับที่ออกมาเขาจะแบบน้องหวาน
คนรับออกมาก็จะเขียว
เอา
อ่ะบอซิม
อย่ามาอยากซิมตอนไงกันน่ะ
เป็นได้นำบัดนี้พอ
มันแสบ
คือกินตอนนี้คือผมรวงออกตอนนี้เลย
ข้าพเจ้ากันน่ะ
เอาหน้าไปไม้พอสูใส่ไหมล่ะบัดนี้
นี่หน้าน้ำพ่อ
คือกินอยู่โรงเรียนนี่ล่ะ แต่ว่าแซ่บมันอยู่
คือวางสั่น
แซ่บอยู่
แบบใดก็ว่ากินอยู่โรงเรียนนั่น
แบบใดเก็บได้ที่โรงเรียน
โรงเรียนเขาตำบ่แซ่บเหมือนนั้นเนาะ
ตามของเด็กน้อยเด็กน้อยนั่นบ่
ยายหนุ่ยบอกมวนๆนะยายหนุ่ยเอ้ย ก่อนน้ำผีเรามวนๆแน่
ก่อนน้ำผี
ดูนี่ละนี่นี่
หาผัวใหม่ให้เยอะแยะ
เขาจะยิ้มมาเลย เขาจะยิ้มมาเลย
เขาบอกเขาสิตีกันอาบน้ำ
ตายมันท่อนเลย
ตีไม่ยายแก้ม ตียายแก้มสกาวเดือนก่อนตอนนี้
แล้วเดี๋ยวมันจะซ้ำนี่เนาะ
อันนี้บ้านนี่สิจุดมาแล้วทีนี่ นี่จุดไปแข่งสนามเลย
จังว่าฮะ
บ้าง เดี๋ยวไปสนามสิ
จังว่าสิไป
สมชื่อว่ามักเนาะ
แจ้งไว้บัดนี้ พอน้ำไปสอดรถไหม
อยู่สนามว่าได้จุดง่ายดอกพวกเราอ้อยแล้วพวกเราตรง อยู่หน้า อ้อยแล้วพวกเราไปเบิ่งซองเบิ่งน้ำวัน
เอาพ่อมัน
อ้อยกำลังแห้ง
อ้อยจุแล้วพุ่นเลยติ
พูดแล้วแล้วป้าอ้อยแล้วพุ่น
อันนี้มาเคลียร์ นี่เพิ่นไม่ฮู้มันเอียงยอดแยด ตะกี้อันพอรออยู่มันไฟแต่เดือน6พุ่นเนาะ
โอ้ว่ามันมือเป็นน้ำไม้เลยติ
หมอมาเมื่อวานนำ เอามาให้
พ่อมันบ่ทันเศร้าอยู่ติ
มันก็ไข้แน่
มันเป็นอะไรมันปวดบ่เนี่ย
มันสิอันนั้นปานนั้นติ
ฮะ
บาดใหญ่ปานนั้นติ
มันมาขีดอีกไหม
โอ้กรีดปากแผลออก
ขีดบาดแผลออกไหมมันยามันอักเสบ
อืม มันอันตรายอีหลีเด้อันไม้ลูกชิ้นน่ะเนาะ
ว่าผู้ใดเหยียบอีกไป
จักแล้ว
ว่าไอ้เหมียวเนาะ
โอ้เสียวแทนอยู่เด้
ไอ้เหมียวเหยียบลูกชิ้นมา
เคยเตียอยู่เด้ผมก็เลยโอ้ยปวดเกิน หาแนวปวดซ้ำไม้ลูกชิ้นบ่ได้ดอก
มันอันนี้เนาะพอหยุดเหยียบจนว่าอันเขาขีดสเมียงขีดสนิม แต่มันอันนี้เนาะเขาเจ้าเอาไม้แบบไม้อันแก่นๆแหม มันแข็ง
ไปเฮาอาบน้ำ
ไปแล้วพี่น้อง
ไปอาบน้ำอาบท้อง
<laughs> แม่นแล้ว
โอ้ยเป็นดีๆได้ไหม
<laughs>
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไปซื้อขนมจีนมา
คือกว้างขวางเดี๋ยวนี้บ่ถอยเวทีออกมาหารถบัสเดี๋ยวบัดนี้
บรรยากาศดีขนาด
ซุมื้อเขามาแหย่กันอยู่พี่บัดนี้
พี่น้องเอ้ยกว้างขวางคัก มื้อนี้
แม่นพัดลมบ่ได้ใช้งานดอก ก็ฮอดยามเขาก็ซื้อใหม่
เอาถ้าไปรับ เราเอาไปขายของห้าง <laughs> ซอนยามพอดีห้างเนาะ
เดี๋ยวไปตัดผมก่อน
<laughs> เอาเต้นพระเอกอยู่ใกล้เฮาตอนนี้เฒ่า
ไปอยู่ไหน
นี่เด้พระเอกออฟสุรพลนี่เด้
อ๋อเพิ่นก็อยู่นี่ซุมื้อเด้อล่ะ
เอาพ่อสวัสดีค่ะ
วายุทธครับ
ป๋ายุทธ
ครับสวัสดีครับ อะไรครับอย่าไปไหน
ผมตำรวจ
อ๋อครับ
เกษียณแล้ว เกษียณแล้ว3 ปี
มาดูหมอลำ
ไม่มาหาวายุทธเนี่ย
ครับ
แล้วก็
ทางนี้มาทางนี้
คือ ผม FC อุ๋งอิง
อ๋อ เดี๋ยวสักครู่นางก็มาแล้วเนี่ย5 โมงกว่าๆแล้ว
ตอนนี้กินข้าวยัง
ยังกำลังจะอาบน้ำ
เนี่ย เดี๋ยวกลับแก้มพอดีเลยเนี่ย
<laughs> เพิ่ม
กิน
<laughs>
แต่ของหวาน
ข้าวเสร็จนี่กิน
กับแกล้ม
ให้กันเถอะ
ผลไม้ผมดูในรูป
กับแกล้มกับแกล้ม
ชอบกินผลไม้
ใช่
ชอบกินของหวานด้วย
กับเจ็บๆไปละดูนี่
<laughs>
เดี๋ยว
เวลาขับรถก็ม้วนไป ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ฮะ
ขอบคุณคุณพ่อมากๆเลย
ขอบคุณคุณพ่อ
แล้วก็อันนี้ปีใหม่ นี่มีกาแฟ
อ๋อของขวัญปีใหม่
กาแฟ
เป็นกาแฟ
กินกับกาแฟ
กาแฟ
ครับขอบคุณ
ขอบคุณ
ขนมปัง
ครับ
ค่ะ
เช้าคุกกี้กาแฟ
ขอให้สุขภาพแข็งแรง
ฮะฮะฮะ
รวยแล้วรวยอีก
ครับ แล้วก็อันนี้นี่ส้มโอ
กินเวลา
กินเวลาง่วง
ง่วง
ฮะฮะฮะ
กินหยิบกินอย่างนั้นเลย
<laughs> เวลาง่วงเวลาเดินทางขอบคุณค่ะ
ขอบคุณคุณพ่อมากครับ เดี๋ยวลูกสาวก็มาแล้ว
เอ้ยไม่เดี๋ยวผมมาหาพี่ยุทธเนี่ย
ครับผม
เดี๋ยวมาถามเรื่องพระหน่อย
พระยังไง
คือ อันนี้เดี๋ยวค่าน้ำมัน <laughs> มีน้ำมันอีก
มีน้ำมันอีก
โอ้โห
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณ
<laughs> มีครบเลยมีน้ำมันด้วย
มีครบด้วยทุกอย่าง
หาที่นั่งให้อยู่เนี่ย
มานั่งคุยสักแป๊บเดียวเอง10 นาทีเองนั่ง
ครับ ขอบคุณคุณพ่อครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ากาแฟบ่
สุขภาพแข็งแรง
เดี๋ยวนั่งตรงไหนเนี่ย
นั่งมันก็มีแต่นั่งเล่นตรงนี้แหละครับเด็ก
นั่งนี้ก็ได้นั่งนี้ก็ได้
นี่นั่งนี่ก็ได้
นั่งนี้ก็ได้เพราะยุทธนั่งตรงนี้ก็ได้
ได้ครับได้
แป๊บเดียว
พี่น้องสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนพ้อกันใหม่คลิปหน้า
เออ เดี๋ยวอันนี้ เดี๋ยวอันนี้อย่าเพิ่งถ่ายนะเพราะว่าคุย
นี่เป็นความลับ
สำหรับคลิปนี้สำบายดีพี่น้อง
ส่วนตัว ความลับ
เห็นแล้ว